วันนี้นะคะเราจะเสนอเมนูต้มปลาแซลมอนใส่มาม่าค่ะ อันนี้คือปลาแซลมอนบดนะคะ ปลาแซลมอนบดพี่น้อง ตักซักๆ ลงไปจ้า ปลาแซลมอนบด เคยกิน เคยเฮ็ดบ่พี่น้อง ต้มปลาแซลมอนใส่มาม่า มาม่าจัง ว่าซั่น <laughs> มาม่าจัง ว่าซั่น อันนี้นะคะเราก็จะให้ปลาแซลมอนมันสุกก่อนนะคะ ข่อยซื้อปลาแซลมอนมาสองแพ็คพี่น้อง มันบดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็แค่สักให้มันเป็นพอดีคำแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ อันนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เลยใส่เข้าไปค่ะ แพ็คต่อไป เต้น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  แพ็คนี้แพ็คที่สองนะคะ ถ้าชอบเยอะก็ใส่หลายๆ เด้อพี่น้อง อันนี้ปลาแซลมอนบดค่ะ แซลมอน ปลาแซลมอนบด แซ่บหรือบ่แซ่บก็ลองเบิ่งพี่น้อง สะละละลา ให้มันสุกกันเด้อ แล้วเฮาจึงจะใส่เส้น มันเป็นปลาแซลมอนบด แล้วก็เขาแช่แข็งไว้นะพี่น้อง มันก็เลยเป็นลักษณะจั่งซี้จ้ะ โอ้ย ข้อยบ่ได้ไปหาดอก หาอยู่แถวๆ นี้ล่ะ ปลาแซลมอนบ้านข้อย ว่าซั่น <laughs> ปลาแซลมอนบ้านข้อย เอากระส่งสะละละ โอ้ ท่าทางอร่อยมากค่ะ สีสันสวยงาม สวยสดงดงาม รอให้สุกกันนะคะ เดี๋ยวเราใส่เส้นกันค่ะ เราก็ใส่เครื่องปรุงไปนะคะ ลอยอ่องหล่องอ่องหล่องมันคือเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็ มีเท่าไหร่พี่น้อง ฉีกมันลงไปเด้อ เครื่องปรุงสะละลา ว่าซั่น ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อย ส่งโซ อันนี้ก็ฉีกเข้าไปอีกสะละลา อันนี้เราก็ใส่พริกป่นเข้า ใส่เส้นมาม่าเข้าไปสะละลา อุ้ยหอม ใส่เข้าไปห่อที่หนึ่ง แล้วก็ใส่เข้าไป กินเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ห่อที่สองแล้ว แอนห่อที่สามค่ะ อันนี้นะคะ เส้นมันจะได้ทีก็ในเมื่อเส้นมันจะเป็นเหนียวๆ นะคะ อันนี้โอเค